อุ้ย อุ้ยโอ้ยปวดเยี่ยวเยี่ยวไป โอ้ยไปห้องน้ำไม่ทันอ่ะ
อีแม่ทำอะไรเนี่ย
โอ้ยไม่ปวดเยี่ยว ไปห้องน้ำไม่ทันอ่ะ
อี แม่ไปล้างเลย
เองก็ไปเอาผ้ามาเช็ดให้แม่หน่อยดิ
แม่เช็ดเองเลยแม่แม่ยังอีก
เองก็ไปเอาผ้ามาเช็ดให้แม่หน่อย
ไม่แม่เข้ามาใกล้เพชร
นี่แม่นะแค่เยี่ยวแม่เองก็อนาคตถ้าแม่นอนติดเตียงขึ้นมาเองจะดูแลแม่ไหมเนี่ยแบบเนี้ย
แต่นี้แม่ไม่ติดเตียงนี่แม่ยังมีมือมีตีนอยู่ ป้าแม่เยี่ยวแตกมาดูหน่อย
เธอ
อืม
วันนี้มีแผน
ไปแล้ว โอ้ย ไปอะไร
ขออภัยในความรกนะทุกคนเพราะว่ากำลังเตรียมตัวย้ายบ้านกันกำลังรื้ออยู่รกปะ
สุด
นี่เดี๋ยวจะขายเสื้อผ้าด้วยรอไปเอฟกันได้เลยนะในเพจเสื้อผ้าแม่เยอะมากแบบเยอะสุดๆ
ๆเชื่อของพ่อมีแค่นี้
เออวันนี้มีแผน
แพ้อะไร อะไรล่ะ
แต่ว่าแต่ว่าเธอเธอถือกล้องให้ฉันนะ
ได้จ้า
เธอถือแล้วเธอก็เดี๋ยวแอบแอบไอเบดมันนอนเล่นมันนอนเล่นอยู่ตรงโซฟา
อืม
เขาป่วย
อืมใช่ครับเออทูกเธอลูกป่วย
แล้วทำไม
จะแกล้งลูกอีกเหรอเป็นแม่
โอ้ยแค่ป่วยเนาะไม่ได้เป็นอะไรเยอะแยะขนาดนั้น
เป็นแม่แบบไหนเนี่ย
มันแกล้งฉันหลายรอบแล้วไม่เคยได้แกล้งลูกเลยแล้วรอบนี้แหละเพิ่งนึกออกเธอจำคลิปที่มันอันนี้ได้ไหมที่มันที่มันแกล้งขี้แตกแล้วมันมานั่งทับฉันอะ
อืม
เออแผนเธอไม่ใช่เหรอหรือแผนใคร
ไม่ใช่ของฉัน
เออนั่นแหละวันนี้ฉันจะเอาคืนมันเดี๋ยวจะเออ ฉันจะแกล้งเยี่ยวแตกต่อหน้าลูกแล้วก็
อ๋อคิดว่าจะแกล้งขี้แตก
ไม่เอาเอาเยี่ยวแตกแล้วก็ลองไปนั่งใกล้ๆมันดูดิว่ามันจะรังเกียจแม่ไหม
อืม
เออแล้วก็เดี๋ยวเธอถือกล้องให้ฉัน
อืม
เดี๋ยวไปดู reaction มันว่าจะเป็นยังไงบ้าง
อืม
โอเคแค่นี้แหละ ไปลุย ถุงเยี่ยวของเราเดี๋ยวจะแกล้งยัดไว้ในนี้
อืม
เอาไว้ฝั่งนี้
อืม
เวลาก็แอบจิกโอ๊ยปวดเยี่ยวปวดเยี่ยวปวดเยี่ยวแปะ เป็นไงบ้างไอ้ตูน เป็นไงบ้าง
ไม่ได้
ดิฟซี่ อืม
A few inches later.
อ่ะอ่ะ โอ้ย โอ้ยปวดเยี่ยวเว้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยปวดเยี่ยวเยี่ยวไป โอ้ยไปห้องน้ำไม่ทันอ่ะ
อีแม่ทำอะไรเนี่ย
โอ้ยไม่ปวดเยี่ยว ไปห้องน้ำไม่ทันอ่ะ อะไรอ่ะ โดนเองเหรอ
อี แม่อะไรของแม่เนี่ย
ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะเปียกหมดเลยอ่ะไปเอาผ้ามาเช็ดให้หน่อยดิ
โอ้แม่เยี่ยแม่แม่เช็ดเองดิ
โอ้ยเป็นลูกภาษาอะไรยังไปเช็ดให้แม่หน่อยไม่ได้ไง
อี
ไปเอาผ้ามาเช็ดให้แม่หน่อย
แม่อย่าเข้ามาใกล้
แหม แม่นะเนี่ยอี
แม่ยังหยีเยี่ยวตัวเองเลย
ทำไมเป็นอย่างนี้วะอายุแค่นี้เองทำไมหูรูดไม่ดีแล้วล่ะ
อี
โอ้ยทำยังไงอะทำไมเป็นอย่างนี้เยี่ยวแตกเนี่ย
แม่ออกไปอะไกลๆ
โอ้ย ทำไงกันดีวะ
อย่าทำอะไรอย่างนี้เนี่ย
โอ้ย ก็มันอั้นไม่อยู่อ่ะ
โอ้แม่น่าเกลียดมาก
โอ้ยว่าแม่น่าเกลียดเหรอมันเป็นแม่เองนะเนี่ย
หัดแม่ยังหยีตัวเองเลย
เอาทำไมเอง ทำไมเป็นอย่างนี้วะ
อี แม่ไปล้างเลย
เองก็ไปเอาผ้ามาเช็ดให้แม่หน่อยดิ
แม่เช็ดเองเลยแม่แม่ยังหยีตัวเอง
เองก็ไปเอาผ้ามาเช็ดให้แม่หน่อย
ไม่ แม่เข้ามาใกล้เพชร
นี่แม่นะแค่เยี่ยวแม่เองนะอนาคตถ้าแม่นอนติดเตียงขึ้นมาเองจะดูแลแม่ไหมเนี่ยแบบเนี้ย
แต่นี้แม่ไม่ติดเตียงนี่แม่ยังมีมือมีตีนอยู่ ป้าแม่เยี่ยวแตกมาดูหน่อย
แล้วเองก็ไปเอาผ้ามาเช็ดให้แมวแมว
ป้ามาดูแม่หน่อย
อะไรไหน
อ้าว ป้าหายไปเลยเนี่ยแม่เยี่ยวแตกเลอะหมดเลยเนี่ย
อะไรก็คนอั้นไม่อยู่จะให้ทำยังไงวะก็แค่เยี่ยวเองเองรังเกียจแม่เหรอ
อีอี
เฮ้ย
แม่ป้าดูดิแม่เยี่ยวแตกเลอะหมดเลยแล้วแม่มานั่งโซฟามันก็ติดโซฟาหมดสิ อี
อือ
เป็นแม่มึงนะเนี่ยก็แค่เยี่ยวแม่มันจะเป็นอะไรวะ
แม่ก็เดือดเยี่ยวเองเลย
อะไร
<laughs>
ก็มันแฉะนะแม่ไม่อยากเดินไปหยิบให้แม่หน่อยไปไปเช็ด ไม่มี ไปเลย
อี
รู้อนาคตตัวเองแล้วว่าถ้าวันนึงเป็นแบบว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ขึ้นมาหรือเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยลูกไม่ทำให้แน่ๆเลย
เบสแล้วเองเชื่อเหรอว่าเป็นเยี่ยวจริงอ่ะ
ก็เชื่อบ้าง
ถามจริงเองเองถ้าเนี่ยถ้าแม่ถ้าแม่เป็นเป็นผู้ป่วยเป็นอะไรเกี่ยวกับแบบถ้าแม่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ติดเตียงอ่ะอะ เออ
เองจะรังเกียจแม่ไหมเนี่ย
เอาใหม่อ่ะแต่ตอนนี้แม่มีมือตีนอยู่
<laughs>
ไปเช็ดให้หน่อย
ไม่เอา
แสดงแค่นี้ก็รังเกียจแล้วเป็นลูกไม่รักแม่แล้วแบบนี้แม่เสียใจ
คิดเองเลยนะคิดเองเลยนะ
ไม่คุ้มกับค่าน้ำนมที่ให้ดูดเลยก็แค่เยี่ยวแม่เนี่ยเช็ดให้ไม่ได้เหรอ มันไม่ใช่เยี่ยว มันไม่ใช่เยี่ยวเว้ยเนี่ยมันเยี่ยวที่ไหนล่ะ
เรื่องอะไรของแม่เนี่ยทำเชียมันล้างอะไร
ก็น้ำ น้ำเยี่ยวน้ำเยี่ยว
อี
ไปหยิบมาให้หน่อยไม่อยากเดินมันจะเลอะบ้าน
แม่เล่นอะไรของแม่เนี่ย น่าเกลียดมาก
อือฮึอือฮึ
มันเห็นอนาคตกูละ
ทำไมอะ
มันไม่เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวกูแน่เลย
มันก็บอกอยู่มันเช็ดแต่ตอนนี้เธอมีมือมีตีนครบไง
แม่
เอาไปเลยแม่เช็ดเองเลยนะ
Later.
ไปเช็ดให้หน่อยสิ
ไม่เอาไม่ทำเลอะเองอ่ะ
เร็วๆอะไรเช็ดให้หน่อย
ไม่ทำเลอะเอง
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงแม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเป ตาทวงบุญคุณแล้วเนี่ยจะไม่ตอบแทนบุญคุณหน่อยเหรอ
วันนี้ไงป่วยอยู่จะยังจะมาให้เช็ดอีก
อ๋อ
แม่ทำเลอะเองนะเนี่ยเออ ตีก็ดำ
อ๋อ
เป็นป่วยอยู่เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราล้มหน้าคว่ำลงไปทำไง
ทำเป็นบ่นแค่นี้ทำเป็นบ่นปะโท
เนี่ยจะเป็นลมแล้วเนี่ย
ทำเป็นบ่น
ใครกด
พอแล้วมานี่
เอาเลยนี่ไม่เอาไปซักด้วย
อะไรอะไรล่ะไม่ใช่เยี่ยว
เออเป็นลม
เป็นอะไร
โอ้โห
อืมเวททำดีๆเล่นอะไรไม่เข้าเรื่อง
อ้าวแม่ให้ไปเช็ดเนี่ยงานหนัก ไปทำแล้วไปจะ
ทำแล้วจะตายว่างั้น
เย้
กระเดะ พอเถอะแค่นี้แหละรำคาญว่ะ
โอ้มันเปื้อน
อุ๊ยแล้วเองเททำไมอ่ะ
อ้าว
ไม่ได้เทแม่โยนมาฝั่งนี้อยู่แล้ว ดู
สาไปเยี่ยวใส่ถุงไว้อ่ะ
อี